ไปไหนเนี่ยพี่
สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดพาเที่ยวครับ
เอเชียน้ำตนอยู่ที่คารันครับ
ก็
ไป
พาลูกค้ามาที่
ไปดูน้ำตกด้วย
ปางช้างโป่งแยง แม่ริมนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ ก็วันนี้เดี๋ยว ที่ปางช้างนี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอ่านี่ครับ น้องช้างชื่อน้องชบานะครับ น้องชบาอายุกี่ขวบครับตัวนี้
สามสี่ปีนะครับ
สามสี่
โอ้สี่ปีสามสี่ปี
สามสี่
สามสี่กว่าปีนะครับ
สามสิบกว่าปีอ๋อไม่อ๋อเรายังเป็นน้องเราอยู่
ครับ
<laughs> อ่ายังเป็นน้องเราอยู่แต่น่ารักมากน้องน่ารักมาก
น้องเยอะมาก
น้องเก่งมากๆครับ
ครับ
ก็นี่เดี๋ยว เราจะเข้าไปข้างใน ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแพนให้ดู ก็จะมีด้านหน้าจะเป็นลูกค้าที่ไปก่อนละ ไปก่อนเห็นไหมเอ่ย ทางนู้นริบๆไกลๆหน่อย
เชือกละสองคน
เชือกหนึ่งสองคนนะครับ ค่าใช้จ่ายปกติ
พัน
ปกติอยู่พันห้าเนาะปกติอยู่พันห้า
พัน เออแล้วพี่เขาลดให้เราพิเศษ
ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด แล้วก็เป็นช่วงวันธรรมดาด้วย เขาก็เลยลดให้เราพิเศษไปเหลือหนึ่งพันบาทต่อหนึ่งเชือกต่อสองคนเนาะ
ใช่
วันนี้ก็ เรื่อยๆ แล้วเราเดี๋ยวจะจบจบนี้เดี๋ยวจะไป นอนที่ม่อนม่อนม่อนแจ่มอ่าใช่ม่อนแจ่ม
มันแจ่ม
นะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามต่อ อี พี สองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในบ๊ายบายครับ เบิร์ดพาเที่ยว